สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวิชาป้องกันการทุจริตของครูวันนี้ นะครับที่เราจะต้องมาเรียนกันเป็นเรื่องของความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริตของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันคือเรื่องของการสอบ นะครับการสอบคืออะไรการสอบคือการวัดผลนะครับจากสิ่งที่เราเรียนมาคุณครูเขาก็จะทำข้อสอบออกมาแล้วก็ให้เราสอบ นะครับให้เราสอบเพื่อวัดว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยเรารู้อะไรบ้างเราจำอะไรได้บ้างเรานำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร ทีนี้ ข้อปฏิบัติในการสอบนั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันก่อนครับ เอาละครับข้อปฏิบัติในการสอบเนี่ย มีหลักๆห้าข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ ไม่คุยกัน เวลาสอบเนี่ยเราจะไม่คุยกันเพราะ มันอาจจะทำให้เพื่อนเสียสมาธิหรือเราอาจจะ ก่อการทุจริตบอกข้อสอบเพื่อนได้ ข้อที่สอง ไม่ถามเพื่อน เวลาสอบเนี่ยเราจะไม่ถามเพื่อนว่าเฮ้ยข้อหนึ่งทำอะไรยังไงตอบอะไรเราถามไม่ได้นะครับเราต้องนั่งทำของเราเงียบๆเลย ข้อสาม ไม่แอบดูคำตอบของเพื่อน อันนี้สำคัญที่สุด นะครับถ้าเราแอบดูคำตอบของเพื่อนเนี่ย คุณครูที่เขาคุมสอบเนี่ยเขาจะยึดข้อสอบเราเลยแล้วบอกว่าเราทุจริตในการทำข้อสอบอาจจะปรับเราตกในวิชานั้นเลยก็ได้ นะครับ ต่อไปข้อที่สี่ ไม่ให้เพื่อนลอกข้อสอบ นอกจากเราจะไม่ลอกของเขาแล้วเราก็ห้ามให้เพื่อนลอกของเราด้วยเราต้อง ปิดข้อสอบของเราให้ทำไมครับมิดชิด เพื่อ ไม่ให้ใครมองเห็นนะครับ ข้อที่ห้า ไม่อ่านข้อสอบเสียงดัง นะครับไม่อ่านข้อสอบเสียงดังเพราะการอ่านข้อสอบเสียงดังเนี่ยอาจจะเป็นการบอกใบ้คนอื่นได้ แล้วก็ทำไมครับ อาจจะส่งผลถึงการ ทำข้อสอบทำให้คนอื่นเนี่ยไม่มีสมาธิในการทำข้อสอบ นี่คือ ห้า ข้อนะครับของข้อปฏิบัติในการสอบ ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียน ดูวิดีโอเรื่องลอกข้อสอบ หลังจากดูวิดีโอเสร็จแล้วเราจะมาทำใบงานด้วยกัน โอเคครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
โย่พรุ่งนี้เลิกเรียนแล้ว พวกเรามาเล่นฟุตบอลกันอีกนะ
เอาสิ เอาสิ
บ่บ่สิสอบแล้ว เอาไว้สอบเสร็จแล้วเราค่อยมาเล่นกันเนาะ
ว้า
หูย เหลืออีกตั้งหลายวันกว่าจะสอบ ยังมีเวลาอ่านหนังสืออีกเยอะนี่นา เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยอ่านก็แล้วกัน
มาวาดรูปเล่นกันอยู่นี่เองเหรอตู้ ปล่อยให้เราหาตั้งนานแน่
อืม มีอะไรเหรอ แล้วหาเราทำไมล่ะ
ก็เราจะเอากล่องสีที่ยืมตู้ไปวันก่อนมาคืนไง กลัวว่าใกล้สอบแล้วจะลืม
แล้วตู้ไม่อ่านหนังสือสอบเหรอ มาวาดรูปเล่นอยู่ได้เนี่ย
ยังมีเวลาอีกตั้งนานนี่นา ไม่รู้จะรีบทำไมกัน มาวาดรูปด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ล่ะ พวกเรากลับไปทบทวนหนังสือดีกว่า อยากได้คะแนนดีๆน่ะ
พอครูแจกข้อสอบแล้ว นักเรียนรอเสียงออดดังก่อนนะคะ ค่อยลงมือทำ มีเวลาจนถึง สิบโมง และอย่าลืมนะคะ ห้ามลอกกันโดยเด็ดขาด ทำด้วยตัวเองดีที่สุดค่ะ
ครับ โอ้ย แย่แล้ว ทำไมมันยากอย่างนี้ล่ะ คิดไม่ออกเลยสักข้อ ทำยังไงดีล่ะเรา เอะขอดูคำตอบเทียนสักหน่อยก็แล้วกันนะ
อย่านะตู้ นี่มันเป็นการโกงชัดๆ ถ้าตู้แอบดูของเพื่อน ก็เป็นความไม่ซื่อสัตย์สุจริต บาปด้วย ถูกลงโทษได้ด้วย เป็นคนซื่อตรงดีกว่านะ
เอะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะทำดีไปทำไมน่ะ เดี๋ยวก็สอบตกหรอกอย่างโง่ไปหน่อยเลย
เอาล่ะนักเรียนหมดเวลาทำข้อสอบแล้วจ้า เมื่อวานนี้ครูจับได้ว่ามีนักเรียนบางคนแอบลอกข้อสอบของเพื่อน
หุยครูจับได้เหรอเนี่ย
คนที่รู้ตัวว่าลอกข้อสอบของเพื่อน ตอนเลิกเรียนแล้วให้มาพบครูด้วยนะคะ ครูจะไม่ประกาศชื่อ เพราะครูคิดว่าคนที่ทำผิดต้องกล้ายอมรับผิด
ขยันจริงนะโยมตู้ ขนาดสอบเสร็จแล้วยังเอาเวลาว่างมาท่องตำราอีก
ไม่ได้ขยันหรอกครับเณร ผมโดนให้สอบใหม่ต่างหาก
อ้าว ทำไมล่ะโยม
ผม เออ ผมลอกข้อสอบของเทียนครับ แล้วคุณครูจับได้ โดนทั้งตี ทั้งให้สอบใหม่ เฮ้อ ไม่น่าเลย ก็นึกว่าไม่มีคนเห็นนี่นา
ถ้าหากลอกเขาแล้วไม่มีใครจับได้ ตู้จะสบายใจหรอ ทั้งที่คะแนนมันไม่ได้มาจากความสามารถของตู้เอง แต่มาจากการเอาเปรียบเพื่อนที่เขาตั้งใจท่องหนังสือนะ
เออ ก็ผมกลัวจะได้คะแนนน้อยนี่ครับ
โยมตู้ การลอกข้อสอบเกิดจากจิตใจที่ไม่ซื่อสัตย์นะ ไม่ซื่อทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง ถ้าขืนยังทำแบบนี้อยู่ต่อไป โยมก็จะติดเป็นนิสัยทำให้เลิกยาก
แหมไม่น่าโดนจับได้เลย โอ๊ย
และเมื่อเราเรียนสูงขึ้น โทษของการลอกข้อสอบจะยิ่งหนักกว่านี้อีกหลายเท่า บางครั้งต้องถูกพักการเรียน หรืออาจถึงกับถูกไล่ออกเชียวนะ
แค่ที่ผมต้องสอบใหม่เนี่ย ก็โทษหนักแล้วล่ะครับ ข้อสอบต้องยากกว่าเดิมแน่ๆเลย เฮ้ย
เห็นไหมล่ะ ดังนั้นจำไว้เถอะว่าการบรรลุผลสำเร็จด้วยตัวเอง มันน่าภาคภูมิใจมากที่สุดเลยนะโยม
ครับ
ไม่ว่าเวลาใดเราต้องมุ่งมั่นเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว
พุทโธธัมโมสังโฆสาธุ
เป็นไงครับ หลังจากดูวิดีโอ หลังจากที่เราดูวิดีโอเสร็จแล้ว เราทำใบงานได้เลย หยิบใบงานขึ้นมานี่ใบงานจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มีสามข้อ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ตู้เนี่ย นิสัยอย่างไร ตู้เนี่ยก็คือเด็กผู้ชายคนที่ทำไมครับ คนที่เป็นตัวนำเรื่องเลยครับ เป็นไม่ชอบอ่านหนังสือ ดูทีวี วาดภาพเล่นเนี่ยในวิดีโอเนี่ยเขามีนิสัยอย่างไร ข้อที่สอง ใครลอกข้อสอบของเพื่อนและคุณครูเนี่ยลงโทษอย่างไร ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ข้อที่สามนะครับ ตัวละครใดเป็นผู้ไม่อดทนต่อการทุจริตของตู้ เพราะเหตุใด นักเรียนเราสังเกตนะ ในวิดีโอมันจะมีตัวที่ครูเรียกว่าเขาเรียกว่าลิงขาวกับลิงดำ ไอ้ลิงขาวกับลิงดำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนจิตสำนึกของตู้อีกทีหนึ่ง ไอ้ลิงขาวกับลิงดำเนี่ยตัวละครใดเป็นผู้ที่ไม่อดทนต่อการทุจริตของตู้นะครับ และเพราะอะไร ไม่ยากใช่ไหมครับ เมื่อนักเรียนอ่านเสร็จแล้วดูวิดีโอเสร็จแล้วให้นักเรียนลงมือทำใบงานแล้วพบกันอีกทีสัปดาห์หน้า วันนี้ป้องกันการทุจริตของครูบิ๊กขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ